วันนี้เวลา 9:58 นาที ณ ศาลาเจ้าฟ้าโสมนัส วัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ (พิจิตร ฐิตวณฺโณ) เจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 88 ปี พรรษาที่ 68 สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ (พิจิตร ฐิตวณฺโณ) เกิดวันที่ 24 มิถุนายน 2479 บิดาและมารดาชื่อนายแก้วและนางโพเลียน ถาวรสุวรรณ เมื่ออายุได้ 20 ปี ได้อุปสมบทณ วัดโสมนัสวิหาร โดยเป็นผู้ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สามารถสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค สำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย และประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 17 18 ธรรมยุตเป็นที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เป็นเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารตั้งแต่ปี 2539 จนมรณภาพ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด